Dell EMC PowerEdge R760xs SERVER ขนาด 2U 2 Socket ตัวเครื่องรองรับ 2.5 นิ้ว Hard Drive และ SATA ได้สูงสุดถึง 16 ลูก Dell R760xs Part Number SNS R7603 มาพร้อม CPU Intel Xeon Gold 6526Y 2.8 GB 16 Core 32 Thread RAM 64 SSD SATA 960 GB จำนวน 3 ลูก และ 800 วัตต์ Redundant Power Supply อุปกรณ์ภายในกล่องมาพร้อม Cable Management Arm และ Rack Roll R760xs สเปคระดับ Enterprise มาพร้อมช่องใส่ฮาร์ดดิสก์แบบจุกๆ เหมาะสำหรับการรองรับ Workload Virtual Machine 3 ลูก 960 SSD SATA ตัวเครื่องมี 16 bay สำหรับรองรับการติดตั้งฮาร์ดไดรฟ์ พอร์ต USB 2.0 และ VGA พอร์ต IDAC Direct Service Tag Express Service Code Card ฮาร์ดไดรฟ์เป็นแบบ Hot Plug ง่ายต่อการถอดสลับและติดตั้ง Dual Port 1 Gig RJ45 Dedicate IDAC Ethernet Port USB Port OCP Blank Filter VGA Port Dual Port 10/25 SFP 28 Adapter และ 800 วัตต์ Redundant Power Supply ภายในแชสซิสมีสล็อต PCIe สำหรับการติดตั้ง Add-on Card พร้อม DIMM slot จำนวนมากเพื่อรองรับการขยาย Workload ตัวเครื่องมาพร้อมพัดลมระบายอากาศจำนวน 5 ตัว และรองรับพัดลมสูงสุด 6 ตัว มี 2 ซ็อกเก็ต CPU ตัวเครื่องมี 16 DIMM slot DDR5 รองรับสูงสุดที่ 1.5 เทราไบต์ Network Card 10/25 SFP 28 X16 PCIe Slot X8 PCIe Slot สล็อตรองรับการติดตั้งการ์ด OCP Drive Backplane หากสนใจสินค้าราคาพิเศษ ติดต่อมาได้เลยที่ LINE @2beshop หรือโทร 02-118-6767